นี้เนี่ยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาตามกันก่อนเรื่องผลงานของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือสตม.นะคะที่ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคะโชว์ผลงานสามารถรวบชาวไต้หวันที่ส่งลิงก์ธนาคารปลอมทาง SMS เพื่อที่จะให้หลอกผู้เสียหายอัปเดตข้อมูลส่วนตัว เห็นว่ามีเหยื่อสูญเงินไปแล้วนับแสนบาททีเดียวตอนนี้เนี่ยก็รวบตัวสาวไทยที่ตุ๋นยืมเงินญี่ปุ่น 70 รายจนได้รับความเสียหายไปกว่า 6 ล้านบาทด้วยนะคะ ซึ่งพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวง ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแถลงข่าวการจับกุมในเกาและในเหลียงชาวไต้หวันค่ะ จับกุมได้ที่ห้องเช่าภายในซอยศรีนครินทร์ 42 แขวงและเขตประเวศ หลังจากที่ร่วมกันก่อเหตุหลอกลวงผู้เสียหายในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีและเชียงใหม่ ด้วยการส่งลิงก์ให้ทำการปรับปรุงแอปพลิเคชันของธนาคารไปให้ พอเหยื่อเปิดลิงก์กรอกข้อมูลส่วนตัวหมายเลขบัญชีรหัสผ่าน เพื่ออัปเดตแอปพลิเคชัน และพิมพ์รหัส OTP ที่ได้รับจากธนาคารลงในลิงก์แล้ว เงินในบัญชีของผู้สูญหายปรากฏว่า ผู้เสียหายถูกโอนไปยังบัญชีของนางสาวลดาวัลย์ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยทำให้สูญเงินไปรวมกันทั้งหมด 108,000 บาท ต่อมาพบว่าคนร้ายกดเงินที่ตู้ ATM ภายในห้าง ย่านถนนศรีนครินทร์ก็เลยติดตามจับกลุ่มตัวได้พร้อมบัตร ATM ชื่อนางสาวลดาวัลย์ สมุดบัญชี เครื่อง skimmer คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์มือถือและอีกหลายอย่างด้วยกัน จากการสอบสวนทราบว่าคนร้ายทั้งสองคน เขาใช้วิธีการส่ง SMS พร้อมกับแนบลิงก์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อหลอกเอาข้อมูลผู้เสียหายโดยการส่งข้อความใช้บริการเว็บ SMS ที่จดทะเบียนในประเทศจีน แล้วทำการสุ่มส่งหมายเลขโทรศัพท์ครั้งละหลายร้อยเบอร์ โดยเบอร์โทรศัพท์ที่ส่งข้อความคนร้ายก็จะใช้วิธีการเปลี่ยนเฉพาะเลข 3 ตัวหลัง ถ้าเกิดผู้เสียหายมีหมายเลขโทรศัพท์ที่ตรงกันกับเบอร์ที่คนร้ายสุ่มส่งข้อความ และใช้แอปพลิเคชันธนาคาร แล้วหลงเชื่อก็จะกรอกข้อมูลจากนั้นคนร้ายจะได้ข้อมูลแล้วนำไปเปลี่ยนบัญชีเพื่อโอนเงินผู้เสียหายมายังบัญชีที่คนร้ายเตรียมเอาไว้ค่ะ ตอนนี้เขาพบว่าทั้งคู่อยู่ในราชอาณาจักรเกินกว่ากฎหมายกำหนดด้วย หลังจากที่เข้าจับกุมแล้วเนี่ยก็เลยมีการประสานไปที่สถานีตำรวจภูธรบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี และสถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินคดีฐานฉ้อโกงพี่น้องประชาชนต่อไป อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ ยังมีอีกหนึ่งคดีที่เป็นผลงานของสตม.ตอนนี้ค่ะ เพราะว่าสามารถจับกุมตัวนายอุทัยสาวประเภท 2 ตามหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้ได้ โดยข้อหาเป็นข้อหาฉ้อโกงทรัพย์ มีการแสดงตนเป็นบุคคลอื่น หลังฉ้อโกงนักท่องเที่ยวหรือนักธุรกิจต่างชาติโดยเฉพาะชาวญี่ปุ่นมาเป็นเวลา 10 ปีค่ะ ผู้เสียหายชาวญี่ปุ่นถูกหลอกกว่า 70 ราย สูญเงินรวมๆกันกว่า 6 ล้านบาท จากการตรวจสอบประวัติพบว่าเคยถูกจับในคดีฉ้อโกง ลักทรัพย์ ชิงทรัพย์มาแล้ว 5 ครั้ง ถูกคุมขังในเรือนจำมาแล้ว 3 ครั้ง เพิ่งจะพ้นโทษเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา จากนั้นก็มาหลอกผู้เสียหายชาวญี่ปุ่นอีก 10 ราย ได้เงินไป 300,000 บาทค่ะ เขาไปหลอกเหยื่อว่าเป็นหญิงสาวชาวไต้หวันมาเที่ยวที่เมืองไทย โดยขโมย พาสปอร์ตและทรัพย์สิน เขาบอกว่าเขาเนี่ยตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน ถูกขโมยทั้งพาสปอร์ตและทรัพย์สินไปจนไม่มีเงินกลับบ้าน เลยต้องขอยืมเงินจากผู้เสียหาย จากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีก นอกจากนี้ยังจับกุมชาวเกาหลีใต้ได้อีก 2 ราย ก่อเหตุลักพาตัวและเรียกค่าไถ่นักท่องเที่ยวเกาหลีใต้เพื่อนร่วมชาติ รีดไถเงินไป 200,000 บาท แลกกับการปล่อยตัวค่ะ